อ่าก็สองแล้วครับ
กว่างยอดนักสู้แห่งล้านนา Chiangrai Beetle Festival สองพันยี่สิบสอง เป็นกิจกรรมอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ศิลปะวิถีชีวิตในท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพงษ์ดงคำฟู หัวหน้าสวนรุกขชาติโป่งสลีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ณ สวนรุกขชาติโป่งสลีนะครับเขาเป็นป่าในเมืองสวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทยนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้นะครับเขาก็ได้มีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ ก็คือกิจกรรม กว่างยอดนักสู้แห่งล้านนานะครับ หรือว่าเชียงราย Beetle Festival สองพันยี่สิบสอง นะครับ โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการภายใต้โครงการยกระดับศักยภาพบุคลากรสินค้าบริการและนะครับการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายแบบบูรณาการนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งานนะครับก็จะมีอยู่ สอง วันนะครับ ก็คือวันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ภายในงานนะครับก็จะมีนะครับ การประกวดกวางนะครับ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ก็คือกวางชนสง่างาม หรือว่าบ้านเฮาห้องว่ากวางโซ่งนะครับ ซึ่งเป็นกวางที่หายากนะครับ แล้วก็จะมีการประกวดกวางอื่นๆ อย่างเช่นนะครับ กวางชนไทยยาว กวางแม่พันธุ์ใหญ่ กวางกี้เล็ก กวางแปลกนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะมีการประกวดนะครับอุปกรณ์ตีเกี่ยวข้องกับกวางทั้งหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นไม้พันกวางนะครับเนาะมี ตีนะครับ ตีเสียบอ้อยกวางนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งกวางต่างๆนะครับ เพื่อให้มันเป็นในเรื่องของศิลปะนะครับนะฮะแล้วก็เขาก็จะมีนะครับในเรื่องของการแข่งขันนะครับ การแข่งขันเนี่ยนะครับก็จะมีการแข่งขันวิ่งกวาง การแข่งขันปอกอ้อยกวางนะครับอ่าอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบหก นะครับสำหรับวันพุธนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกวางจนลีลาเด็ดนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับนะฮะวันพุธวันที่ สิบเจ็ด จะเป็นเรื่องของการแข่งขันการจนกวางลีลาเด็ดนะครับ ซึ่งภายในงานนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของกวางแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็ได้มีการจัดประกวดวาดภาพนะครับนะฮะซึ่งได้รับความร่วมมือจากสมาคมขัวศิลปะเจียงไฮ้นะครับ มาเป็นคณะกรรมการมาอำนวยงานอย่างต่างๆนะครับ ก็ได้ฮื้อนะครับน้องๆเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้ส่งมาประกวดนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลของการตัดสินนะครับเขาก็มาโชว์ในงานนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ใครที่ว่ามาร่วมงานนะครับ ก็จะได้เห็นผลงานที่ได้ผ่านการประกวด ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับคนที่ได้รางวัลนะครับ อยู่ทั้งเป็นคนเจียงไฮ้คนอยู่ต่างจังหวัดอย่างครับ อันนี้คืองานระดับประเทศเลยนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนแห่งอันหนึ่งนะครับเขาก็จะมี นิทรรศการนะครับนะฮะบอกว่าจะเป็นนิทรรศการเกี่ยวข้องกับเรื่องของกวางนะครับนำโดยบ้านแมลงนะครับแล้วก็มีของทางเอกชนมีของโรงเรียนสันทรายนะครับที่ว่าเปิ่นมีการจัดนิทรรศการนะครับในฝั่งนะครับของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้านะครับก็ได้นำนิทรรศการเกี่ยวข้องกับโครงการพระราชดำรินะครับมาจัดนิทรรศการพร้อมกับการแจกก้าไม้นะครับโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้าและนะครับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเจียงไฮ้ของกรมป่าไม้นะครับมารวมกันนะครับในการแจกก้าไม้เพราะนั้นคนตีมาแอลในงานนะครับสามารถติดต่อรับก้าไม้ปิกไปบ้านได้นะครับแล้วก็ อันที่เป็นไฮไลท์แห่งอันหนึ่งก็คือตลาดประชารัฐครับตอนนี้เขาได้นะครับเนาะได้จัดนะครับเป็นตลาดประชารัฐฮือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอันที่เป็นโอท็อปนะครับในท้องถิ่นได้มาจำหน่ายนะครับซึ่งก็มีหลายร้านนะครับยังไงก็ฝากเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับทางชาวจังหวัดเชียงรายจังหวัดใกล้เคียงอย่างต่างๆนะครับไม่เอางานกวางที่โป่งสลีนะครับเนาะม่วนๆกันนะครับช่วงนี้ก็หน้ากวางพอดีนะครับก็คิดว่านะครับ ความสุขนะครับนะของเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีของเขาเนี่ยนะครับสวนรุกขชาติโป่งสลีโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้านะครับก็จะนะครับเคลื่อนงานเนาะให้มีการอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ต่อไปครับผม
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่หนู อีน้องหน้ามนต์เดินอยู่บนสันดอยแหลงอ่อนแหลงก้อยยังมางามแต่ว่าหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาขอบอกเลยว่าเปิดอกเปิดใจขอสารภาพละตามโต๊ะตามตรงองค์ลมมองลงยังกะนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานก็อยากจะมีลูกชายผมหล่อละลายลูกสาวของอาใจแม่มัน I just
ภายใต้โครงการยกร่องศักยภาพบุคลากรสินค้าบริการ และการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว จังหวัดเชียงรายแบบบูรณาการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดงานกว่างยอดนักสู้แห่งล้านนา เชียงราย Beetle Festival สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ เพื่ออนุรักษ์สืบสานอัตลักษณ์ประเพณีของชาวล้านนาให้คงอยู่สืบไป สามารถต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงรายได้เข้ามาใช้บริการโครงการป่าในเมืองสวนป่าประชารัฐ เพื่อความสุขของคนไทยอย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน และเพิ่มมูลค่าด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตลอดจนสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวบ้านชุมชน และผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยว อีกประการหนึ่งก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และบริการของจังหวัดให้มีมูลค่าเพิ่ม และเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว ตลอดจนการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้นแก่พี่น้องชาวบ้านและจังหวัดเชียงราย การจัดงานกว่างยอดนักสู้แห่งล้านนาในครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่ป่าในเมืองสวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทย สวนรุกขชาติโป่งสลีหายจังหวัดเชียงราย ในการจัดงานในครั้งนี้มีการประกวดและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ อาทิเช่น นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องกวาง ศิลปะการจนกวางและการสร้างรายได้จากด้วงกวาง และนิทรรศการของหน่วยงานราชการ มีการประกวดและแข่งขันเกี่ยวกับกวางจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการด้วยกัน สำหรับการประกวดและการแข่งขันที่น่าสนใจ อย่างเช่นการประกวดกวางสง่างาม การประกวดวาดภาพกวาง และการแข่งขันกวางลีลาเด็ดเป็นต้น
เข้ามาอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ
การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและการบูรณาการการจัดงานจากหลากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
การเสวนานะครับ
ได้แก่จังหวัดเชียงราย
กิจกรรมการเสวนา
สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย สมาคมขวดศิลปะ บ้านฮักกวาง และก็เทศบาลตำบลสันทราย
ขอบคุณมากวันนี้ที่ได้รับเกียรติจากท่านมาดำเนินรายการ ในเรื่องของการเสวนาการอนุรักษ์และพัฒนาด้วงกว่างสู่การสร้างมูลค่าเศรษฐกิจในยุค New Normal นั่นเอง
และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ศิลปะ วิถีชีวิตในท้องถิ่น จังหวัดเชียงราย ภายใต้โครงการยกร่องศักยภาพ และการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว จังหวัดเชียงรายแบบบูรณาการ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บ่าวเคินยังเฮานอนนายบ่าวเคินยังเฮานอนนาย
หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆกับการเปิดงานอย่างเป็นทางการกว่างยอดนักสู้แห่งล้านนานะครับ
ด้วงกว่างทั่วไปที่เราเพาะเลี้ยงกันส่วนใหญ่ทุกวันนี้เป็นกว่างชนครับด้วงกว่างชนครับวงจรชีวิตก็หนึ่งปีครับ วงจรชีวิตหนึ่งปีจะเป็นหนอนอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดเดือนครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะออกมาเป็นตัวเต็มวัยครับเข้าดักแด้เป็นตัวเต็มวัยแล้วตัวเต็มวัยก็อยู่ได้ประมาณสักสามเดือนถึงหกเดือนแล้วแต่การเลี้ยงดูครับ
อ่า
ครับ
การการ อนุรักษ์กว่างทำไงบ้างฮะ
ทุกวันนี้ก็มีการเผยแพร่นะเผยแพร่การเพาะเลี้ยงครับการเพาะเลี้ยงแล้วก็ ส่งเสริมให้มีการประกวดครับการประกวด ทำให้เกิดการ ซื้อขายตั้งแต่เป็นไข่เป็นหนอนครับเป็นดักแด้ครับนะครับทำให้มี
ครับครับ
มูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมาครับ
อ๋อมีมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับผม อ่าพบที่ไหนบ้างครับพวกกวางนะครับ
ด้วงกว่างชนนี่พบแทบทุกภาคของประเทศไทยครับ
ทุกภาคเลยฮะ
ครับแต่จะมีด้วงตระกูลด้วงกว่างกันอย่างนี้ก็เรียกตระกูลด้วงกว่างครับ
ครับ
ด้วงกว่างในไทยก็จะมีที่เราที่เราคุ้นเคยกันก็จะมีกว่างซางห้าเขาครับปีกสี สีนวลสีเหลืองๆครับแล้วมีเขาห้าเขาครับอย่างนี้ก็เป็นสามเขานะครับ แล้วก็ทางภาค อีสานก็จะมี ด้วงกว่างซางครับกว่างซางสยามหรือ หรือกว่างซางห้าเขานี่แหละครับแต่มันจะเป็นตัวคนละสีสีดำนะครับทางภาคตะวันตกจะเป็นด้วงกว่างซางหูกระต่ายนี่ครับเพราะฉะนั้นด้วงกว่างนี่จะเจอแทบทุกภาคเลยครับ
ครับครับ อยู่ช่วงฤดูฝนเนี่ยแหละครับหรือทุกตลอดปี
อ่ามันแล้วแต่ชนิดครับแต่ละชนิดจะออกในฤดูที่แตกต่างกันครับแต่อย่างกว่างชนทุกวันนี้เรามีการเพาะเลี้ยงครับเราสามารถเพาะเลี้ยงให้ออกได้แทบทั้งปีแล้วครับ
แตกต่างกัน ทั้งปีเลยใช่ไหมฮะโอเค
ครับ
เออเราสามารถทำกว่างเนี่ยมาทำเป็นเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ เริ่มเริ่มการเพาะเลี้ยงเลยครับ ผลิตอาหารกว่างขายก็ได้ครับทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ผลิตผลิตอาหารด้วงกว่างขายตั้งแต่เป็นไข่เป็นหนอนนี่ครับก็มีการซื้อขายกันแล้วครับขายพ่อพ่อแม่พันธุ์นี่ครับ จนจนถึงการส่งเสริมไปถึงการการแข่งขัน
ครับครับ
นะครับการประกวดนะครับแล้วก็จนกว่ามันตายเสร็จแล้วก็มาเป็นซากอย่างนี้ครับก็ทำการสตาร์ฟเป็นงานศิลปะอย่างนี้ครับก็ยังสร้างมูลค่าได้
อ๋อ
เป็นเป็นวงจรไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับ
งานวันนี้นะครับ งานกวางของจังหวัดเชียงรายครับจัดที่สวนรุกขชาติวงศลีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันแรกนี่จะเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับการประกวดนะครับ กวางพ่อพันธุ์สวยงามนะครับ กวางแปลก กวางโซ่งที่ตัวยาวที่สุดนะครับ แล้วก็กวางโซ่งตัวใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็มีกวางกิ นะครับ กวางกิตัวน้อยที่สุดเนาะครับเนาะแล้วก็มีประกวดแม่พันธุ์กวางนะครับ ประกวดอุปกรณ์กวางก็มีประกวดแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์สามอย่างคือแบบมีลิงนะครับ แล้วก็แบบ ชิ้นงานเดียวนะครับ แล้วก็ อ่าไม้พันธุ์ติดต่อกันนะครับ คือใจวัสดุอื่นๆมาตกแต่งนะครับอ่าเชิญมาดูมาชมกันได้นะครับ วันนี้ครับอ่านอกจากนั้นก็มีนิทรรศการครับ นิทรรศการเกี่ยวกับด้วงกวางแล้วก็ด้วงกวางสตาฟงามๆนะครับ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ คือเลียนแบบธรรมชาติ จัดท่าทางในเอ่อกวางบินอย่างใดกะกวางสู้กันอย่างใดอะครับ แล้วก็กวางสตาฟที่มีนักสะสมนะครับ ของคนจังหวัดเชียงรายนะครับเอ่อคือครูแทนนะครับครูไอ้นะครับ สะสมไว้เอ่อจาก แมลงปีกแข็งจาก ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ ถึงด้วงกวางด้วงคีนครับ เชิญมาชมกันได้ครับ วันนี้ครับ วันนี้มีกิจกรรมแข่งปอกอ้อยแล้วก็วิ่งกวางครับ วิ่งกวางครับอ่าที่อื่นมี มีกิจกรรมวิ่งอ่าสัตว์ของ จังหวัดตัวนี้เนาะของเฮาเชียงรายก็มีวิ่งกวางผู้ชมผู้แข่งครับ แล้วก็ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะมีไฮไลท์นะครับ คือการคัดคัดพ่อพันธุ์ลีลาเด็ดนะครับ คือฟาร์มกวางหรือว่าคนที่ชอบกวางทั่วภาคเหนือครับเพิ่นจะมาแข่งกวางกันนะครับ เพื่อคัดเลือก อ่ากวางตัวที่เก่งๆแข็งแรงที่สุดไปเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มของเพิ่นนะครับ
มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ
ยังคำครับ
มาจากเชียงคำล่ะ
ครับ
วันนี้เอามากี่ตัว
มาเจ็ดตัวครับ
มาสู้ เจ็ดตัวล่ะ โอเคเลยครับ
อ่าเหลือเวลา เชียงรายครับ
จากเชียงรายมาเรานี่เนาะ
จอมเจงครับ
โอเค ทีมของเชียงรายนะครับวันนี้มากัน เตรียมกวางมาชุดหนึ่งนะครับเพื่อมาแข่งขันมาร่วมกิจกรรม วันนี้นะ
อ่ะก็สองแล้วครับ
นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดสอยิงขาครับ
เบอร์สี่ครับ เบอร์อย่าง
ก้อนหนึ่งครับ